ขายของออนไลน์ครับ
ขายของออนไลน์ 2 ปีที่ผ่านมา ทุกวันนี้ได้รถในฝันรถซุปเปอร์คาร์
หลังจากขายของออนไลน์มานะคะ ก็สามารถมีรายได้แซงงานประจำค่ะ แล้วก็รับรถเบนซ์ SLK 1 คันค่ะ
ขายของออนไลน์แค่ปีกว่า มีเงินเก็บในบัญชี 3 ล้านบาท
ปัจจุบันขายของออนไลน์มีเวลาให้กับครอบครัว มีเวลาพาคุณแม่ไปเที่ยว เพียงระยะเวลาแค่ 4 เดือน มีกำไรรวม 3 ล้านบาท
ของออนไลน์กับระบบ Dropship Fulfillment ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปเลยค่ะ Sport car 2 คันซุปเปอร์คาร์1คัน บ้านอีก 3 หลัง
และนี่คือเรื่องราวเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นของคนที่กล้าเปลี่ยนวิธีคิด และพร้อมที่จะลงมือทำเพื่อเปิดโอกาสให้ชีวิตของพวกเขาได้ประสบความสำเร็จ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ แล้วร่วมสำเร็จไปด้วยกัน